แม่สาวอ้วนทะลุมิติตอนที่269คุณค่าของการย้อนยุค ที่มุมปากมีขี้ไก่ติดอยู่มือที่ใช้ยันตัวกับพื้นก็กดทับกรวดหินบนพื้นจนมีรอยแดงทำให้ดูอนาถยิ่ง แม้กระทั่งท่านหญิงหลินอันผู้เย่อหยิ่งเมื่อเห็นสภาพตู้เวยในตอนนี้ก็ยังขำไม่ออก นางแค่เรียกผู้ใดสักคนไปจับเจ้าจิ้งจอกแล้วจะเอาเจ้าจิ้งจอกไปด้วยผู้ใดจะไปรู้ว่าจะเกิดเหตุเช่นนี้ขึ้นได้ นางมองตู้เวยปากกระตุกเล็กน้อยช่างเถิดกลับกันไม่เอาเจ้าจิ้งจอกแล้ว ดวงซวยจริงๆแปลกมากด้วยอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้แล้วไม่เช่นนั้นไม่แน่คนต่อไปที่ซวยอาจจะเป็นนางก็ได้ ตู้เวยหยิบผ้าเช็ดหน้ามาเช็ดมุมปากแต่ยิ่งเช็ดไปเรื่อยๆสีหน้านางก็น่าเกลียดมากขึ้น เมื่อก่อนตอนที่มาที่นี่หยินผิงสาวรับใช้ของบ้านนี้เห็นนางแล้วจะยกน้ำชามาให้ แต่ตอนนี้สาวรับใช้คนนั้นเดินผ่านนางพลางจ้องมองมุมปากของนางถึงในมือจะถือน้ำอยู่ถังแต่ก็ไม่เอามาให้นางได้ล้างหน้าล้างมือ แต่กลับยกน้ำหนีไปเลยตู้เวยโกรธจนร้องไห้ออกมา ซ่งไปที่หลับไปแล้วถูกเสียงร้องไห้ของตู้เวยรบกวนจนตื่นเดินออกมาจากห้องแล้วเห็นตู้เวยนั่งยองๆเช็ดปากอยู่ในลานบ้าน เด็กน้อยเบิกตาโตตะโกนออกมามีคนแอบกินขี้ไก่ของบ้านเรา ท่าที่กำลังเช็ดมุมปากของตู้เวยหยุดลงทันทีแล้วเงยหน้ามองไปทางซ่งไปในใจเกิดความคิดชั่ววูบอยากบีบคอซ่งไปให้ตาย ซ่งสือชูได้ยินเสียงเอะอะก็รีบออกมา ในบ้านตนนี้ซ่งไปถือว่าเป็นเด็กที่อายุน้อยที่สุดแล้วหากตู้เวยโกรธแล้วทำอะไรที่ไม่สามารถกู้กลับมาได้ละก็นางจะต้องเสียใจแน่นอน นางยืนอยู่ในลานบ้านพร้อมจ้องตู้เวยคุณหนูตู้จำคำที่เคยพูดไว้เมื่อตอนจะจากไปเมื่อคราวก่อนได้หรือไม่ ถ้าเช็ดปากของตู้เวยชะงักลง ตอนที่จะจากไปซ่งสือชูบอกว่าไม่อยากให้ผู้อื่นรู้ว่านางมีความสามารถในการแปลงโฉมเปลี่ยนให้คนธรรมดากลายเป็นคนหน้าตาดีได้ หากถูกผู้อื่นรู้แล้วก็ชีวิตหลังจากนี้จะต้องลำบากมากแน่นอน ตอนที่เพิ่งกลับเมืองหลวงนางก็พยายามอย่างหนักและทำได้แล้ว ทุกวันที่อยู่ในกลุ่มเล็กๆนั่นก็ได้รับคำชมจากเหล่าพี่น้องทั้งหลายและเพลิดเพลินไปกับการดื่มด่ำอยู่ในคำชมของทุกคนรอบตัว ถึงขั้นมีหลายคนมาหาและถามว่านางสวยขึ้นได้อย่างไร ตาโตขึ้นได้อย่างไร นางก็ปิดบังเอาไว้และไม่ได้บอกกล่าวอะไรในใจตู้เวยรู้ดีว่าหากพูดเรื่องที่ซ่งสือชูสามารถทำให้คนอัปลักษณ์กลายเป็นคนสวยได้ให้ผู้อื่น เช่นนั้นหลังจากนี้คนที่ไปหาซ่งสือชูก็จะสวยขึ้นหมด นางก็จะไม่ใช่ดาวดวงนั้นที่งดงามสะดุดตาอีกต่อไป จนติ้งเป่ยโหกลับเมืองหลวงและท่านหญิงหลินอันมาหาติ้งเป่ยโหมีอำนาจมากมาย อย่างน้อยสำหรับบ้านตู้แล้วก็เป็นการมีอยู่ที่ไม่สามารถละเมิดได้ ท่านหญิงหลินอันอยากแก้ปากของตนเองที่ผิดรูปนางจึงพาท่านหญิงหลินอันมาที่นี่ เดิมที่ยังคิดว่าการที่ซ่งสือชูสามารถเข้าใกล้ท่านหญิงหลินอันได้ก็ยังเป็นความดีความชอบของนาง ซ่งสือชูจะต้องขอบคุณนางมากๆอย่างแน่นอนผู้ใดจะไปรู้ว่าพอมาที่นี่แล้วอีกฝ่ายจะทำหน้านิ่งเช่นนี้ ระหว่างทางกลับเมืองตู้เวยและท่านหญิงหลินอันไม่ได้คุยกันสักคำ ทั้งสองคนกลับโรงเตี๊ยมที่พักอาศัยชั่วคราวและแยกย้ายกันไปพักผ่อน ตู้เวยอาบน้ำก่อนเป็นอันดับแรกจากนั้นก็แปรงฟันให้สะอาดแปรงไปทั้งสิ้น18รอบ แปรงจนมีเลือดไหลออกมาจากตามไรฟันตอนกินข้าวแม้แต่การเคี้ยวก็เป็นปัญหาต่อตู้เวย ในห้องพักของท่านหญิงหลินอัน นางไล่สาวรับใช้และป้าออกไปยืนอยู่ตรงข้ามกระจกแล้วแกะผ้าปิดหน้าออก ปากแหว่งเพดานโหว่ก็ยังไม่เท่าใดแม้แต่ผิวใต้ตาก็มีจุดสีแดงมากมาย จุดแดงพวกนี้ทำให้ผิวพังจนไม่เหลือสภาพ ทั้งๆที่รูปร่างของนางดีมากแต่ผื่นพวกนี้และปากนี่ ท่านหญิงหลินอันสติแตกทันทีโยนของทุกอย่างในห้องทิ้งระบายความโกรธแค้นในใจ นอนร้องไห้อยู่บนเตียงสักพักใหญ่ๆถึงจะผล็อยหลับไปพร้อมน้ำตา อีกฝั่ง ภายในห้องกินข้าวของเรือนตระกูลซ่งผู้อาวุโสฉีมองไปทางซ่งสือชูในสายตานั้นราวกับมีแสงออกมาถามพร้อมรอยยิ้มว่า แม่นาง สิ่งนั้นของเจ้าที่เรียกว่าทุเรียนนั่นซื้อมาจากที่ใดหรือข้ากับลุงเว่ยไปเดินดูในเมืองตั้งหลายหนก็หาไม่เจอ แล้วแต่ดวงพรุ่งนี้ข้าลองไปหาในเมืองดูซ่งสือชูได้ยินคำถามของผู้อาวุโสฉีจึงตอบกลับไป ผู้อาวุโสฉีดีใจที่ได้รับคำตอบที่พอใจ ตั้งแต่ครั้งที่แล้วที่ได้กินทุเรียนก็ลืมไม่ลงอีกเลย ความตะกละถูกจี้ขึ้นมาหลังจากที่มาถึงหมู่บ้านแห่งนี้การใช้ชีวิตก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ปลดปล่อยความกดดันทั้งหมดในใจเพลิดเพลินไปกับความสงบของกินและการสอนหนังสือ มองเด็กๆทั้งหลายค่อยๆเติบโตชีวิตเช่นนี้มีความสุขมากจริงๆ หลังข้าวเย็นซ่งสือชุมเจ้าจิ้งกิ้วจิ้งสีแดงเข้าครัวไปต้มน้ำถังหนึ่งและอาบน้ำให้เจ้าจิ้งจอกด้วยตนเอง ขนที่อ่อนนุ่มเงางามนี้สบายมือมากแต่แค่เจ้าจิ้งจอกที่กลับมาจากในเขาย่อมไม่สะอาดขนาดนั้น ไม่แน่บนร่างกายอาจจะมีปรสิตติดมาก็เป็นได้ อาบน้ำให้สะอาดแล้วป้อนยาถ่ายพยาธิให้เจ้าจิ้งจอกอีกเล็กน้อย อีก 2-3 วันค่อยเอาน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่มีความเข้มข้นที่พอเหมาะให้ดื่มแค่นี้ขนของเจ้าจิ้งจอกก็จะนุ่มขึ้นกว่าเดิม นางจ้องมองขนของเจ้าจิ้งจอกแล้วกลืนน้ำลายน้อยๆหากเอามาทำเป็นเสื้อสักชุดก็น่าจะใส่สบายมาก แต่ไม่ว่าอย่างไรนี่ก็เป็นสัตว์เลี้ยงบ้านตนเอง ช่างเถิด ทันใดนั้นซ่งสือชูก็นึกอะไรขึ้นได้จึงยื่นมือไปคว้าท่อนล่างของเจ้าจิ้งจอก ในตามีแสงสว่างวาบออกมา หากหาเจ้าจิ้งจอกสีผสมมาแล้วผสมพันธุ์กับเจ้าจิ้งจอกแดงลูกเจ้าจิ้งจอกที่คลอดออกมาจะต้องสืบทอดกรรมพันธุ์ของเจ้าจิ้งจอกแดงอย่างแน่นอน หากมีขนสีแดงและมียาบำรุงอีกก็จะมีเจ้าจิ้งจอกนุ่มนิ่มมากมายเลยใช่หรือไม่ ใจซ่งสือชูหวั่นไหว แต่ว่าถ้าลอกหนังของเจ้าจิ้งจอกก็คงโหดร้ายเกินไปหากผู้อื่นมารู้เข้าก็คงจะไม่ค่อยดี ถึงนางจะไม่ใช่พระแต่จะฆ่าสัตว์แบบสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ โดยเฉพาะเจ้าจิ้งจอกที่น่ารักเช่นนี้ เอาเข้าจริงถ้าหากว่าเนื้อเจ้าจิ้งจอกอร่อยแล้วก็ตอนนี้นางก็คงทนไม่ไหวแล้วแต่ถ้าแค่เพราะขนสวยก็คงไม่จำเป็น เจ้าจิ้งจอกแดงที่แช่อยู่ในอ่างอาบน้ำจามออกมากระทันหันและส่งเสียงอีดออกมา เอาขาหน้าลูบจมูกสีขาวของตนเองเล็กน้อยและมองไปทางซ่งสือชูอย่างใสซื่อ น้ำเป็นน้ำอุ่นอากาศก็ไม่ได้หนาวจนถึงขั้นทำให้จามออกมาเหตุใดจึงควบคุมไม่ได้นะ เจ้าจิ้งจอกสีแดงครุ่นคิดใช้สายตาประหลาดมองซ่งสือชูเล็กน้อยรู้สึกได้ว่าเหมือนสตรีผู้นี้จะอยากได้ร่างกายของเขา แต่ว่าคนละเผ่าพันธุ์กันเขาชอบเพียงแค่จิ้งจอกเจ้าจิ้งจอกสีแดงก้มหัวอย่างเศร้าสร้อย มองดูสีหน้าคล้ายคนในสายตาของเจ้าจิ้งจอกมุมปากของซ่งสือชูก็กระตุกไปทีหนึ่ง ต้องมีไหวพริบดีเพียงใดถึงแสดงออกสิ่งที่คิดได้ชัดเจนเช่นนี้ เช้าวันต่อมา ซ่งสือชูเห็นผู้อาวุโสชีและราชครูไว้เดินไปทางสถานศึกษาพร้อมกันครุ่นคิดสักพักแล้วก็รีบตามไป ในช่วงที่นางไปทางภาคใต้ สถานศึกษาของหมู่บ้านข้าวสารสร้างขึ้นมาได้เป็นรูปเป็นร่างมาก ทั้งพื้นสนามกีฬาจักรยางและหอพักนักเรียนที่เป็นอาคารเล็กๆ3ชั้น สถานศึกษาอันใหม่เอี่ยมทำให้เกิดบรรยากาศใหม่ๆเด็กผู้ชายและหญิงยังคงแยกห้องเรียนกัน เฉินฮูหยินจากไปทำให้อาจารย์ที่สอนห้องเรียนสตรีไม่พอในช่วงที่ซ่งสือชูไม่อยู่ห้องเรียนสตรีก็ได้ราชครูเว่ยมาช่วยดูแล ตาแก่อายุ70ไม่มีเรื่องเกี่ยวชายหญิงให้ต้องระแวง หนำซ้ำราชครูเว่ยยังเคยสอนฮ่องเต้มาแล้วทั้งสิ้น3คนนี่ไม่ใช่สิ่งที่เฉินฮูหยินสามารถเทียบเท่าได้เลย เนื้อหาความรู้ที่ล้ำลึกก็ถูกผู้อาวุโสชี้ขัดเกลาไร่เรียงจนเข้าใจได้ง่าย ทำให้เด็กสาวทั้งหลายได้รับความรู้และนำไปใช้ได้อย่างมากมายล้นเหลือ ซ่งสือชูเดินรอบสถานศึกษารอบหนึ่งฟังเสียงอ่านหนังสือข้างในแล้ว ก็สัมผัสได้ถึงความหมายในการย้อนยุคครั้งนี้ในขณะที่ไม่ทำให้ตนเองต้องลำบากและหัวใจตนเองอนุญาตทำให้คนบางส่วนมีชีวิตที่ดีขึ้น เรื่องชื่อเสียงไม่ได้มีค่าสำหรับนางหรอก แต่เมื่อเห็นเหล่าคนหนุ่มสาวพยายามราวกับดวงอาทิตย์ที่กำลังจะลอยขึ้นสู่ฟากฟ้าแล้ว ในใจก็สัมผัสถึงความอบอุ่นที่ห่างหายไปนาน แม่สาวอ้วนทะลุมิติตอนที่270เหตุไม่คาดฝัน หากยากจนก็จะสนใจเพียงตนเองหากร่ำรวยก็จะเมตตาต่อทุกคน ซ่งสือชูยืนอยู่ข้างลำธารนึกถึงหนังสือที่นักปราชญ์ชื่อดังเขียนเกี่ยวกับการทบทวนตนเอง จึงอดไม่ได้ที่จะยกยิ้มมุมปาก นางโยนหินลงไปในแม่น้ำก้อนหนึ่ง นางไม่ใช่นักปราชญ์เหตุใดจึงต้องถูกควบคุมโดยความคิดพวกนั้นด้วย การใช้ชีวิตอย่างอิสระต่างหากถึงจะสำคัญ มองดูภูเขาที่เตี้ยสลับสูงซ่งสือชูเริ่มเดินทางอีกครั้ง นางเดินขึ้นไปบนเขากองทัพสัตว์ป่าจะต้องสร้างขึ้นให้ได้ ไม่เช่นนั้นหากศาลเจ้าห้าเซียนบุกมาจริงๆอย่างน้อยก็จะต้องปกป้องคนที่ตนเองรักให้ได้ อีกฝั่งตู้เวยและท่านหญิงหลินอันเดินไปถึงหน้าร้านหม้อไฟพร้อมกัน เมื่อคนงานที่ทำงานอยู่ข้างในเห็นพวกเขาทั้งสองก็รีบตั้งสติและมาต้อนรับอย่างดี ท่านหญิงหลินอันมีฐานะย่อมเคยกินหม้อไฟที่เมืองหลวงอยู่แล้ว หม้อไฟของเมืองถงยังไม่ถูกเผยแพร่มาถึงเมืองหลวง แน่นอนว่าทางเมืองหลวงก็มีแค่น้ำแกงธรรมดาอย่างน้ำแกงเห็ดและน้ำแกงใส ส่วนพวกมาล่ารสเผ็ดและน้ำแกงมะเขือที่เมืองหลวงยังไม่มีท่านหญิงหลินอันก็เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรก น้ำแกงสีแดงในหม้อที่ยกขึ้นมานั้นทำให้ดวงตาของนางบังเกิดความประหลาดใจ กลิ่นเผ็ดที่ล่องลอยในอากาศทำให้ท่านหญิงหลินอันที่ไม่คุ้นชินจามออกมาติดต่อกัน3 ครั้ง ร้านพวกเจ้านี่อะไรกันกลิ่นช่างแปลกนัก มาหวาได้ยินท่านหญิงหลินอันส่งเสียงไม่พอใจจึงรีบไล่คนที่ดูแลโต๊ะนี้ไปปรุงน้ำจิ้มเผ็ดปานกลางมาที่หนึ่ง มาหวาพูดจบก็มองไปทางท่านหญิงหลินอันที่เต็มไปด้วยปิ่นหยกปิ่นทองจากการแต่งกายของท่านหญิงหลินอันแล้ว มาหวาก็รู้ทันทีว่าคนตรงหน้าต้องเป็นคนมีฐานะหรือไม่ก็ร่ำรวยอย่างแน่นอนจะทำให้โกรธไม่ได้ เขายืนอยู่ข้างโต๊ะและยิ้มออกมาอย่างมีมารยาทพร้อมเริ่มอธิบายวิธีกินลูกค้าท่านนี้ดูไม่คุ้นหน้าเลย เกรงว่าจะไม่ใช่คนท้องถิ่นเมืองถงใช่หรือไม่ในเมื่อมาจากที่อื่นเช่นนั้นคราวนี้ก็มาถูกแล้วหม้อไฟของพวกเราอร่อยมาก ถึงกลิ่นจะดูเผ็ดแต่กินแล้วก็หยุดไม่ได้เป็นของเด็ดประจำที่นี่เลยมีพ่อค้าและขุนนางชั้นสูงมากมายที่เคยมาเมืองถงล้วนอยากเอาเครื่องแกงของพวกเราไป แต่ว่าสิ่งพวกนี้ไม่สามารถเก็บเอาไว้ได้นานพอไปที่อื่นแล้วก็ไม่มีให้กินอีกแล้วลองชิมดูสิ มาหวาพูดพลางคีบเนื้อบนโต๊ะลงไปจุ่มในน้ำแกงร้อนๆไม่กี่วินาทีอย่างชำนาญมือ พอดีกับคนงานในร้านที่ไปปรุงน้ำจิ้มใหม่ตามคำสั่งของมาหวามาวางไว้ที่ข้างโต๊ะ มาหวาเลือกน้ำจิ้มมาชุดหนึ่งแล้ววางไว้ริมโต๊ะ เขาวางเนื้อลงไปในน้ำจิ้มและแสดงท่าทางให้ท่านหญิงหลินอันลองชิม มาหวาผู้นี้มีไหวพริบดีมากหน้าตาก็หล่อเหลาพูดจาไพเราะน่าฟังทำให้ความไม่พอใจในใจท่านหญิงหลินอันสลายไป อาจเป็นเพราะต่อหน้าเพศตรงข้ามที่มีรูปโฉมค่อนข้างงาม ไม่ว่าชายหรือหญิงก็จะมีความอดทนมากกว่าเดิมเล็กน้อย กอบ กับเนื้อในจานที่ดูน่าทานมากขึ้นไปอีกเมื่ออยู่บนน้ำจิ้มทำให้ท่านหญิงหลินอันอดไม่ได้ที่จะหยิบตะเกียบคีบแล้วส่งเข้าไปในปากที่อยู่ภายใต้ผ้าผืนบาง หลังจากนั้นก็หยุดลงไม่ได้อีกเลยอร่อยจริงๆอร่อยมาก ของอร่อยเช่นนี้แต่ที่เมืองหลวงกลับไม่มีเกินไปแล้ว เดิมทีตู้ไว้ที่นั่งอยู่ตรงข้ามท่านหญิงหลินอันดูถูกร้านนี้ที่ถูกขนานนามว่าเป็นร้านหม้อไฟชื่อดังของเมืององถงอย่างมาก ในร้านทั้งร้อนและยังมีคนเยอะอีกด้วยเสียงพูดคุยดังกระหึ่มเสียงหัวเราะก็ดังมาเป็นระยะบรรยากาศโดยรวมไม่มีความสูงส่งแบบที่นางชอบเลยสักนิด เดิมทีคิดว่าจะรอให้ท่านหญิงหลินอันโกรธแล้วก็จะเปลี่ยนร้านได้แต่ผู้ใดจะรู้ว่าท่านหญิงหลินอันจะกินซ้ำยังกินอย่างหยุดไม่ได้อีกต่างหาก ภายใต้ผ้าบางสีแดงนั้นเป็นใบหน้าที่ธรรมดาแต่ตอนกินข้าวกลับเร็วยิ่งนัก ตู้เวยแอบคิดในใจเห็นท่านหญิงหลินอันกินอย่างอร็ดอร่อยก็อดไม่ได้ที่จะหยิบตะเกียบขึ้นมาบ้าง ยื่นตะเกียบลงไปและเพิ่งจะคีบเนื้อขึ้นมาได้ชิ้นหนึ่งก็สบเข้ากับสายตาที่ไม่เป็นมิตรของท่านหญิงหลินอัน ตู้เวยชะงักมือท่านหญิงข้าทำอะไรผิดหรือ เจ้าใช้ตะเกียบกลางสิ เมื่อวานปากเจ้าไปโดนขี้ไก่มาข้าไม่อยากใช้หม้อเดียวกับเจ้า ท่านหญิงหลินอันพูดพลางสีหน้ารังเกียจนั้นก็ซ่อนไม่อยู่อีกต่อไป ตู้เวยมือกระตุกจ้องมองท่านหญิงหลินอัน นางรู้มาตลอดว่าท่านหญิงท่านนี้หน้าตาอัปลักษณ์และยังมีนิสัยเย่อหยิ่ง แต่เพื่อตระกูลตู้เพื่อหาสหายสนิทที่มีฐานะให้ตนเองถึงแม้ว่าท่านหญิงหลินอันจะทำให้นางทำตัวไม่ถูกอยู่หลายครั้ง แต่ตู้เวยก็อดทนมาตลอดรอสักวันที่ทำให้ท่านหญิงใจอ่อนวันหลังตอนที่นางแต่งงาน ท่านหญิงก็จะมาช่วยเพิ่มสินเดิมให้นางสามารถใช้อำนาจในมือในการกลั่นแกล้งคนอื่นได้ ผู้ใดจะไปรู้ว่าผู้นี้จะ ข้ารู้แล้ว ตู้เวยเปลี่ยนมาใช้ตะเกียบกลางในการคีบของจากหม้อมาใส่ในจานของตนเอง หลังจากนั้นก็เปลี่ยนเป็นตะเกียบของตนเองในการจิ้มน้ำจิ้มรสชาติดีมากเผ็ดมากและเพิ่งเคยเจอสิ่งนี้เป็นอะไรที่นางไม่เคยลิ้มลอง แต่ว่าเมื่อความอร่อยนี้เข้าปากนางกลับไม่ได้ดีใจอะไรมากมาย มาหวาได้ยินบทสนทนาของทั้งสองคนจึงรู้ถึงฐานะของทั้งคู่แววตาสงสัยพาดผ่านในตา เขาพยายามข่มความตื่นเต้นของตนเองเอาไว้ถึงว่าเหตุใดจึงได้แต่งตัวดีเช่นนี้เป็นแขกที่มีฐานะจริงด้วย ต้องดูแลให้ดี มื้อนี้ของตู้เวยผ่านไปทรมานนักจ้องมองท่านหญิงหลินอันที่กินอย่างอร็ดอร่อย สายตาตกอยู่กับคนงานในร้านที่กำลังยกหม้อน้ำแกงความแค้นจึงบังเกิดขึ้นในใจ ยื่นขาไปขัดทำให้คนที่ยกหม้อน้ำแกงอยู่สะดุดแล้วน้ำแกงในหม้อก็หกไปทางท่านหญิงหลินอัน ร้านหม้อไฟที่ครื้นเครงราวกับถูกกดปุ่มให้หยุดลงทันใดนั้นก็มีเสียงกรีดของท่านหญิงหลินอันดังขึ้น ตู้เวยลืมตาขึ้นมา พบว่าเรื่องราวไม่ได้เป็นไปตามที่นางคาดหวังเอาไว้ บนตัวท่านหญิงหลินอันมีน้ำแกงเพียงน้อยนิดติดอยู่น้ำแกงส่วนใหญ่หกอยู่บนตัวของมาหวาเกือบทั้งหมด ที่แท้ เมื่อครู่ในตอนที่คนงานกำลังโซเซมาหวาก็ไหวตัวอย่างรวดเร็วเพราะรู้ว่าคนตรงหน้าเป็นท่านหญิงเขาย่อมไม่กล้าให้นางได้รับบาดเจ็บอยู่แล้ว ไม่เช่นนั้นร้านหม้อไฟจะต้องปิดกิจการอย่างแน่นอน เพื่อตนเองและเพื่อร้านมาหวาใช้หลังตนเองบังนาง บนมือท่านหญิงหลินอันโดนน้ำแกงลวกเล็กน้อยแต่ก็เจ็บจนแทบจะร้องไห้ ดวงตานางแดงเรื่อกอบกับเห็นเองกับตาว่ามาหวาใช้ความเร็วอันเหลือเชื่อมาบังอยู่เบื้องหน้าตน นางกรีดร้องออกมาแล้วก็จ้องมองมาหวาพูดด้วยเสียงสั่นเครือเจ้าไม่เป็นอะไรใช่หรือไม่หมอละรีบไปหาหมอเร็ว ท่านหญิงหลินอันรู้สึกดีต่อมาหวาเล็กน้อย ไม่ว่าอย่างไรการที่มีวีรบุรุษมาช่วยเหลือตนเองก็เป็นความใฝ่ฝันของหญิงสาวทุกคน ถึงมาหวาจะไม่ใช่วีรบุรุษไม่มีฐานะเหมือนกับคนรักหนุ่มที่วาดฝันเอาไว้แต่เมื่อได้รับความช่วยเหลือจากอีกฝ่าย ก็ทำให้ใจเต้นแรงอยู่ไม่น้อย ไม่เป็นอะไรเหงื่อบนหน้าผากมาหวาผุดออกมาไม่หยุดริมฝีปากซีดเผือดแต่ยังกัดฟันและอดทนเอาไว้ ข้าไม่ได้ตั้งใจเมื่อครู่มีคนมาสกัดขาข้า คนงานกำลังจะอธิบายแต่พอสบเข้ากับสายตาโกรธแค้นของท่านหญิงหลินอันแล้วก็ติดอ่างทันที แม้แต่คำพูดที่จะแก้ตัวให้ตนเองก็พูดออกมาไม่ได้ เห็นว่าท่านหญิงหลินอันจะลงมือกับคนงานมาหวาก็รีบปรามเอาไว้นี่เป็นเรื่องที่อุบัติเหตุหวังว่าท่านหญิงจะไม่ถือสา เช่นนั้นเจ้า ท่านหญิงนั่นเป็นคนที่มาจากบ้านเกิดเดียวของข้าน้อยโตมาด้วยกัน ปกติทำงานอย่างขยันขันแข็ง ต้องไม่ได้จงใจอย่างแน่นอนขอรับมาหวาพูดพลางในปากก็ส่งเสียงร้องโอดครวญ ถึงบุรุษจะทนความเจ็บได้มากกว่าแต่เช่นนี้ก็เจ็บเกินไป หากไม่ใช่เพราะว่าไม่อยากให้ชื่อเสียงของร้านถูกทำลายเขาก็อยากเป็นลมไปให้รู้แล้วรู้รอดไปเสีย ท่านหญิงหลินอันพยักหน้ามาหวาเบาใจลงและมองไปทางผู้ดูแลในร้าน ส่งข้าไปหานายหญิงแผลเช่นนี้ต้องใช้ยาของนายหญิงถึงจะหาย ท่านหญิงหลินอันเห็นว่ามาหวาถูกพยุงขึ้นรถม้าก็รีบตามไปด้วย